อัปเดตข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 8 กันยายน เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับ ในข่าวรอบเช้าประจำวันที่ 8 กันยายน ในค่ำคืนนี้ครับแมนยูไนเต็ดมีโปรแกรมลงทำศึกฟุตบอลยูโรป้าลีกเกมแรกของกลุ่ม E นะครับ โดยจะเปิดโอลด์แทรฟฟอร์ดต้อนรับการมาเยือนของสโมสรเรอัลโซเซดัดที่อันดับ 9 ของศึกลาลิกาสเปนในปัจจุบัน ซึ่งในช่วง 2 ซีซั่นก่อนนะครับกองทัพปีศาจแดงของเราก็เคยเจอกับเรอัลโซเซดัดมาแล้วในศึกยูโรป้าลีกโดยเป็นเกมรอบ 32 ทีมสุดท้ายนะครับที่ตอนนั้นแมนยูไนเต็ดนะบุกไปชนะเรอัลโซเซดัดได้ก่อนถึงถิ่น 4-0 และก็กลับมาเสมอที่โอลด์แทรฟฟอร์ด 0-0 ก่อนสุดท้ายในซีซั่นนั้นนะครับกองทัพปีศาจแดงของเราจะสามารถกลุยทางไปถึงรอบชิงชนะเลิศได้ทว่าสุดท้ายก็อกหักนะครับเพราะว่าในรอบชิงแพ้กับวิยาเรอัลในช่วงโดนจุดโทษไป 11-10 ซึ่งคนที่ยิงลูกจุดโทษพลาดในแมตช์นั้นนะครับก็คือดาบิดเดเกอาอย่างไรก็ตามครับเรื่องที่ผ่านมาก็ปล่อยให้มันเป็นอดีตไปเพราะว่าในซีซั่นนี้เป้าหมายของกองทัพปีศาจแดงของเรานะครับมีเพียงอย่างเดียวเท่านั้นก็คือต้องคว้าแชมป์ให้ได้เท่านั้นครับ ก่อนที่เราจะไปพรีวิวก่อนแข่งในเกมคืนนี้นะครับเรามากันที่ Press Conference ก่อนเกมของทางเอริค เทนฮากกันก่อนนะครับซึ่งเทนฮากนะก็ได้ออกมาอัปเดตความพร้อมต่างๆและก็ประเด็นที่น่าสนใจมากมายเลยครับก่อนเกมที่แมนยูไนเต็ดจะเปิดบ้านพบกับเรอัลโซเซดัดในค่ำคืนนี้ครับ เรามากันที่คำถามแรกเลยนะครับอองโตนี่มาซิยานพร้อมลงสนามในเกมนี้แล้วหรือยังและกับสิ่งที่เอริกบายี่คอมเมนต์ไปในช่วงก่อนหน้าว่าสโมสรให้โอกาสนักเตะจากอังกฤษมากกว่าชาติอื่นคุณคิดเห็นยังไงบ้างโดยเอริค เทนฮากนะครับก็ได้ตอบคำถามนี้ว่า สำหรับอองโตนี่มาซิยานเขายังไม่พร้อมในเกมนี้แต่อาการของเขาก็ดีขึ้นมากแล้วนะแต่ยังไม่พร้อมที่จะกลับมาซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมส่วนกรณีของเอริกบายี่เรื่องนี้ผมตอบไม่ได้นะผมไม่มีอะไรจะพูดเพราะมันเป็นเรื่องของซีซั่นก่อนผมเองก็ยังไม่ได้มาอยู่ตรงนี้ผมจึงไม่รู้สถานการณ์ทั้งหมดว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างแต่สำหรับผมแล้วสัญชาติไม่มีส่วนในการตัดสินใจเลือกทีมของผมแน่นอน มาที่คำถามต่อไปนะครับคุณมองทัวร์นาเมนต์ยูโรปาลีกเป็นโอกาสในการ rotation ทีมหรือไม่โดยเอริค เทนฮากนะครับได้ตอบว่าเราต้องการคว้าชัยชนะให้ได้ทุกนัดทุกทัวร์นาเมนต์ดังนั้นเราต้องจริงจังกับทุกนัดนั่นแหละเราไม่ได้มีแค่นักเตะแค่11 คนเท่านั้นนะเรามีทีมทั้งทีมเรื่องนี้มันชัดเจนอยู่แล้วแต่เราก็ต้องการชนะทุกนัดเหมือนเดิมเพราะนั่นคือวิธีคิดแบบเราแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจำเป็นต้องมีวิธีคิดแบบนี้มาที่คำถามต่อไปนะครับคุณมีนักเตะอยู่ทั้งทีมแต่เมื่อมองไปข้างสนามทุกคนดูเหมือนว่าคันไม้คันมืออยากจะลงเล่นอย่างมากคุณต้องพยายามทำให้ทุกคนมีความสุขกับเรื่องนี้หรือไม่โดยเอริค เทนฮากนะครับได้ตอบว่า ผมอาจไม่สามารถทำให้ทุกคนพอใจได้ในทุกๆเกม แต่ทุกคนจะได้รับเวลาลงเล่นอย่างแน่นอน ถ้าหากว่าพวกเขาทำผลงานได้ดี มันก็ชัดเจนนะ แต่ที่ผมบอกก็คือเราต้องการนักเตะทุกคน เพราะว่าเราต้องการแข่งขันหลายนัด มีเกมมากมายรออยู่ข้างหน้า ฟุตบอลโลก ฟุตบอลถ้วยในอังกฤษ ยูโรป้าลีก และก็แน่นอนว่าศึกพรีเมียร์ลีกซึ่งสำคัญอย่างมาก มาที่คำถามต่อไปนะครับพรีเมียร์ลีกบางครั้งมันก็โหดร้ายนะ คุณมีความเห็นยังไงบ้างกับการปลดโทมัส ทูเคิลล่าสุดของเชลซี ดูเทนฮากนะครับได้ตอบว่า แน่นอนว่าผมเสียใจกับเขานะ แต่ผมไม่มีอะไรจะคอมเมนต์ นั่นเป็นเรื่องของเชลซีไม่ใช่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด มาที่คำถามต่อไปนะครับในนัดล่าสุดเป็นอีกครั้งที่คุณเลือกใช้สกอตแม็กโทมิเน่นั่นเป็นการส่งสัญญาณหรือไม่ว่า ไม่ว่าจะมีนักเตะค่าตัวแพงมากขนาดไหนรอโอกาสอยู่ แต่ถ้าคุณทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม คุณก็จะมีโอกาสลงสนามอย่างแน่นอนด้วยเอริค เทนฮากนะครับได้ตอบคำถามนี้ว่า คุณจะมองแบบนั้นก็ได้นะ เมื่อทีมกำลังทำผลงานได้ดี นักเตะกำลังเล่นได้ดี ผมคิดว่าเราใช้นักเตะมากกว่า 11 คนนะ แต่ใช่คุณรักษาตำแหน่งของคุณได้ต่อไป มันก็ชัดเจนดีนะกับเรื่องแบบนี้ เพราะทีมของเรากำลังพัฒนาขึ้น เรากำลังดีขึ้น แต่ในทางกลับกัน นักเตะที่ตอนนี้ยังไม่ได้เป็นตัวจริง เราก็รู้ว่าพวกเขาอาจจะได้เป็นตัวจริงได้ทุกขณะ เพราะว่าพวกเขาก็สามารถทำหน้าที่ได้ดีเช่นกัน และอาจจะทำได้ดีกว่าด้วยซ้ำนะ ของแบบนี้คุณไม่มีทางรู้หรอก แต่ที่ผมรู้ตอนนี้ก็คือเราต้องการนักเตะมากกว่า 11 คน หากว่าเราอยากจะประสบความสำเร็จแล้วนะ และผมก็รู้ว่าตอนนี้เรามีม้านั่งสำรองที่ยอดเยี่ยมมากๆ ซึ่งนั่นก็เป็นสิ่งที่เราคาดหวังอยู่แล้ว แต่ก็อย่าลืมว่านักเตะที่อยู่บนม้านั่งสำรองตอนนี้ พวกเขาก็สามารถเป็นตัวจริงได้ทุกเมื่อเช่นกัน มาที่คำถามสุดท้ายนะครับ คริสเตียโน โรนัลโดพร้อมจะเป็นตัวจริงให้กับแมนยูไนเต็ดหรือยัง ดูเทนฮากนะครับได้ตอบว่า เขาก็เป็นตัวจริงให้กับเรามาตั้งแต่เกมกับเบรนท์ฟอร์ดแล้วนะ ถึงแม้ว่าหลังจากนั้นเขาจะไม่ได้เป็นตัวจริงอีกเลย แต่แน่นอนว่าเขาก็พร้อมเป็นตัวจริงให้กับเราแล้วล่ะ เรามาต่อกันที่พรีวิวเกมยูโรป้าลีกรอบแบ่งกลุ่มในค่ำคืนนี้เลยนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านพบกับเรอัลโซเซดัดทีมจากสเปน แข่งเวลาตี 2ตรงตามเวลาประเทศไทย โดยเกมคู่นี้นะครับถ่ายทอดสดผ่านทางช่อง beIN Sport 1 ครับ เรามาดูความพร้อมก่อนเกมกันนะครับ เริ่มที่ฝั่งเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเกมนี้คาดว่าเอริค เทนฮากน่าจะมีการ rotation นักเตะหลายตำแหน่งเลยนะครับ บรรดานักเตะที่ไม่ค่อยได้รับโอกาสลงสนามในช่วงก่อนหน้านี้ ไม่ว่าจะเป็นแฮร์รี่แม็กไกวร์ ลุคชอ อารอนวิซากา ดอนนี่ฟันเดเบก คาเซมิโร่ หรือว่าจะเป็นคริสเตียโนโรนัลโดนะครับ น่าจะมีโอกาสลงสนามเป็นตัวจริงทั้งหมด ส่วนในรายของปีกตัวใหม่อย่างแอนโทนีนะครับ ก็มีโอกาสเช่นกันที่จะได้ลงสนามเป็นตัวจริงในเกมแมตช์นี้ หลังจากในเกมกับอาร์เซนอลที่ผ่านมาก็มีโอกาสได้ประเดิมสนามไปแล้วนะครับ แถมยิงประตูเปิดตัวในโอลด์แทรฟฟอร์ดได้ด้วยสำหรับนักเตะที่มีอาการบาดเจ็บอยู่ตอนนี้ก็คืออองโตนี่มาซยานและก็ฟากุนโดเปลเลสเต้ทั้งคู่ยังเจ็บนะครับและไม่สามารถร่วมซ้อมกับทีมได้ ส่วนอีก 4 รายที่มีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยและก็ต้องรอเช็คความฟิตนะครับก็ได้แก่อารอนวันบิซากาดอนนี่ฟันเดเบกลิซันโดมาติเนสและก็มาคัสแรชฟอร์ดครับ มาที่ฝั่งทีมเยือนเรอัลโซเซดัดกันบ้างนะครับ ทีมขาวน้ำเงินนะครับเพิ่งจะปล่อยตัวกองหน้าตัวเก่งอย่างอเลสซานเดอร์ อิซักให้กับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา และในเกมนี้ทีมเยือนก็จะไม่มีมิเกลโอยาซาบาลห้องเครื่องตัวเก่งที่เจ็บมาตั้งแต่ช่วงปลายซีซั่นก่อนแล้วนะครับ นอกจากนี้ในรายของเดียโกริโกและก็คาร์ลอส เฟอร์นันเดสก็ยังต้องรอเช็คความฟิตนะครับว่าเกมนี้จะสามารถกลับมาลงสนามได้หรือไม่ และเกมนี้ครับเราอาจจะได้เห็น wonderkid จากเอเชียอย่างทาเคฟุสะคูโบะกองหน้าจากญี่ปุ่นนะครับมีโอกาสได้ลงสนามในเกมนี้ด้วย เรามากันที่คาดการณ์ผู้เล่นตัวจริงจากทางเว็บไซต์ WhoScored กันเลยนะครับ เริ่มที่ฝั่งเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแมตช์นี้จะมาในระบบ 4-3-3 นะครับนายทวารเป็นมาตินดูบาฟกาสี่กองหลังนะครับมีลุคชอ แฮร์รี่แม็กไกวร์วิกตอร์ลินเดเลฟ และก็อารอนวานบิซากาสามแดนกลางนะครับจะมีเฟล็ด คาเซมิโร่ และก็ดอนนี่ฟันเดเบคครับสามตัวรุกจะมีแอนโทนีเอลังกา คริสเตียโนโรนัลโด และก็แอนโทนีครับ มาที่ฝั่งทีมเยือนเรอัลโซเซดัดนะครับ แมตช์นี้จะมาในระบบ 4-3-1-2 ครับนายทวารเป็นโรมิโร่สี่กองหลังนะครับมีอาริส เอรุสตอนโด อีกอร์ซูเบลเดีย โรบิน นอร์แมน และก็มูนอสครับสามแดนกลางนะครับมีเบลส เมนเดส มาติน ซูบิเมนดี้ และก็มิเกล เมริโน มิดฟิลด์ตัวรุกนะครับก็เป็นดาบิดซิลบา อดีตกองกลางตัวเก่งของแมนซิตี้ ส่วนคู่ศูนย์หน้านะครับก็เป็นโมโมโจกับอูมาซาดิก ทางด้านสกอร์ที่คาดการณ์นะครับ เกมนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเปิดบ้านเอาชนะเรอัลโซเซดัดไปได้2-1 ครับ หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผม และอย่าลืมไปกดไลค์ กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม